เอาละ Happy Birthday นะเฮลี่ เอ้ย ตกปลาอะไรตอนนี้แมทแมน รีบโคตรไงชาวไร่มีชื่อ ให้ฉันเหรอฉันจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เอาละรดน้ำอยู่ในมือเอาได้ถั่วด้วยวันนี้รดน้ำให้ฮันเตอร์ก่อนแล้วกัน สวัสดีฮันเตอร์ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบตีหัวแมวแล้วตะกี้นี้ เราซื้อกระหล่ำดอกมาเพิ่มพร้อมกับประกาศเอ้ยกระหล่ำดอกเรามีเซตหนึ่งอยู่แล้วนี่หว่างั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อมาแล้วปะ แต่มันทำเงินได้อะ เดี๋ยวนั้นเราได้อีกประมาณแปลงสองแปลงโอเค ได้อีกสัก สิบห้าต้นได้ป่าวะได้อยู่มั้งสบายสบาย เราอันนี้เก็บไปหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับการ ทำอะไรสักอย่างในอนาคต วันนี้เราจะไปทำเหมืองกัน ต้องเตรียมของกินไว้เยอะด้วยเอานี้ไปขายหมดเลยอ่ามายองเนสขายไปครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไป community center ไปแวะร้านเอ่อปีแอร์ด้วย วันนี้มีวันเกิดใครไหมเนี่ยเอาวันเกิดเฮรี่ชิบหายแล้วไง ไปหาเก็บดอกไม้เฮรี่ดีกว่า อยากไปเดินเล่นบ้าง <laughs> แต่ไม่มีใครเฝ้าร้าน น่าสงสาร กระหล่ำดอกอีกสักสิบต้นแล้วกันคิดว่าได้ เท่านี้ครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่า Bee House อ่าต้องใช้ Maple Syrup กับกับ Iron Bar เราสามารถทำถังเก็บได้ยังวะยังเลยนี่หว่าไปตามหาดอกไม้แล้วก็เอาไปให้เฮลี่กันดีกว่าครับเอ้าดอกไม้ตรงนี้หายไปแล้วชิบหายแล้วไง เฮลี่ไม่น่าชอบนะไอเปลือกหอยเนี่ยเอาไงดีนะเดี๋ยวลองเดินขึ้นไปที่ Community Center นะเราน่าจะเจอของครับแต่ตะกี้ลืมเช็คดูด้วยว่ามันมี quest อะไรไหมเอาเพนนี่สวัสดี ไม่มีของอะไรให้เลยเนี่ยนะดูก่อนว่าเราเคยให้หอยกับเพนนี่หรือยัง กับปะการัง เหมือนจะยังไม่เคยนะลองดูแล้วกันนะ เพนนี่เอาไหม อ่านี่ฉันเหรอขอบใจ เหมือนจะไม่ชอบนะหวัดดีวันนี้อากาศดีว่าไหมขอโทษทีให้ของไม่ดีทีเดียวแม่งหวัดดีโอ้โหของที่ไม่ชอบเลยเหรอ เซ็ง อ่าเรามีอะไรมาให้บ้างนะปลาไหลหนึ่งตัวโอเค ไปเลยปลาไหลวันเดอร์ฤดูใบไม้ผลิ น่าจะเรียบร้อยเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เอาละได้ของมา ปุ๋ยเร่งโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่นี้ที่เหลือเป็นของที่เรายังไม่มีครับน้ำผึ้งน้ำผึ้งนี่ที่เราเอาน้ำผึ้งออกมาตั้งก็ได้แล้วนะไม่นานไม่นานไม่นานเหลือไข่เอ้ยนี่ไงเกือบลืมแล้วใช่ไข่ใบใหญ่นะครับ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรละ cutscene เฉย อ่าปลดล็อก อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับแร่ bundle สิ่งก่อสร้างนี่ไง สองอันเรียบร้อยครับ เหลือ hardwood เท่านั้น โอ้ทำงานหนักมาก คนนี้เขามันสุดยอดจริงๆ ห้องหลอมนะครับ อ่ามี copper bar เรามีแล้ว เดี๋ยวเราเอามาให้ แล้วก็ quartz earth crystal มี frozen tear ยังไม่มี เอ่อ slime เก้าเก้าโอเค slime เก้าเก้าจำไว้ ไม่ต้องสาธุนะสงสัยวันนี้คงไม่ได้ให้ของเฮลี่แล้วล่ะ ผมไม่มีของเลยอะเดี๋ยวผมจะลองวนอีกสักรอบนึงสวัสดีลีนัส จะไม่ชอบที่อยู่ที่เดิมเป็นเวลานานหรอกนะ ในโลกที่ยังมีประสบการณ์ให้พบเจออีกเยอะ ผมกลับไปเอาดอกไม้ให้เฮลี่ดีกว่า ไหนๆนะกลับไปปลูกต้นไม้ด้วยเลย เออแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ทำเหมืองวะคนเนี้ย ได้แหละ ได้ลุยแหละ มาถึงแล้ว อ่า มีมี daffodil ใช่ไหมเฮลี่ เหมือนจะชอบ daffodil โอเค ตรงนี้ โอเค ใส่ปุ๋ยอีกรอบนึง ข้างบนนี้ก็ต้องใส่ซ้ำอีกรอบแน่เลย ทำมาสิบห้าแล้วกันนะ เรามีกระหล่ำดอกครับ อีกสิบต้น ใส่เข้าไป เรียบร้อย กระหล่ำดอกอีก อ่าสิบห้าต้น ปลูกตรงนี้แล้วกัน ไม่ใช่สิบห้าดิสิบต้น โอเค ใส่ปุ๋ยเข้าไปเรียบร้อยครับ แล้วก็รดน้ำเอาชิบหายลืมบัวรดน้ำมา โอ้ my god งานยุ่ง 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 เอ้ยเอ้ยไม่ได้ตกปลา โอเค เรียบร้อย อย่างเร็ว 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 อ่า เฮลี่ เฮลี่ เฮลี่อยู่ไหนวะ อาบิเกลอยู่ริมทะเลสาบเหรอ โอเค โอเฮลี่อยู่นี่ครับ เอาละ Happy Birthday นะเฮลี่ งุ้ย <laughs> งุ้ย งุ้ยอะไรอ่ะ ให้ของขวัญวันเกิดฉันเหรอ ชอบมากเลยอ่ะ พี่สาวฉันนี่แปลกคน บางทีฉันก็คิดว่าพวกเราเป็นพี่น้องกันจริงหรือเปล่าเนี่ย งุ้ย ลองเช็คหัวใจหน่อยละกัน โอ้โห ขึ้นมาสองดวงเลยเหรอ เออ คนที่ได้ของขวัญวันเกิดนี่ขึ้นเร็วมากครับ โอเค ได้เวลาลงเหมืองจริงจังละ ชั้นที่สิบห้า วันนี้เราจะไปให้ถึงชั้นที่ยี่สิบเท่านั้นแหละนะ เน้นเร็ว เน้นเร็ว เอาเจอ เจอ เจอเร็วเหลือเกิน เฮ้ย ชิบหายละ ไอตัวนี้เล่นก่อนเลย ก่อนที่มันจะกลายร่าง เอ้ย หันลงมาดิ เออ เรียบร้อย อืม เอ้า เจอบันไดว่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เก็บไฟเบอร์ไว้เผื่อด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าในอนาคตน่าต้องใช้เยอะครับ โอเค ชั้นที่สิบหก เคลียร์ เราจะลงไปชั้นที่สิบเจ็ดกันแล้วครับ นี่นะ อ่า เจอบันไดแล้วครับ ที่เหลือเราก็แค่เคลียร์มอน เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห ชิว สองทุ่มสี่สิบแล้ว ชั้นสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ถึงปะวะ ถึง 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 ชิวๆ พลังงานเหมือนจะหมดนะ เราได้พกของกินอะไรมาบอกวะ เฮ้ย หมวกคนแคะ โอ้ ไม่เคยได้เลย รอบที่แล้วไม่เคยได้นี้มาก่อนเลย ได้ของใหม่ น่าสนใจ อีกชั้นเดียวครับ ค่อยๆเคาะไป โดนอีกตัวอุ๊บชิบหายแล้วแปลงร่างเออถ้ามันแปลงร่างเราทำอะไรไม่ได้ละโอ้ นี่แน่โอเคสองทีตาย นี่เอ้ยชิบ เอ้ย ตกปลาอะไรตอนนี้ โอ้ แม่งเอ้ยหมุนเกินเอ้ยนี่ไงเจอบันไดแล้วครับลงเลยไหม อ่าข้างในมีของอ่ะ เก็บก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราไม่ได้มาครับ โอ้ยอย่าอย่าหนืดโอเคเรียบร้อย เออแครอทถ้ำ ปุ๋ยอื้อหือเพียบ ไม่มาแล้วเสียใจแย่เอาโอเควิ่งไปให้ถึงชั้นที่ยี่สิบแล้วเรากลับบ้านครับได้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 โอ้แข่งกับเวลาแมทแมน รีบโคตรโอเคลง เรียบร้อยขอกล่อง เอ้ยได้ดาบใหม่ ยอดเยี่ยมกลับบ้านละ คุณได้รับอ่า steel sword ออกจากเหมือง โว้วชั่วโมงครึ่ง เอาละครับได้เวลากลับบ้าน สนุกแน่นอน เอ้ยวิ่งมา สิบนาทีแล้วเอ้ยเร็วเร็วกว่าครึ่งชั่วโมง โอเคทันครับหายห่วงละ เย้ เอาของเก็บเลย อ่าชิวๆแล้วกันเอาได้ Ancient Seed มา ที่ผ่านแล้วได้ตอนตอนไหนวะนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันมั้งรอเรือนรอเรือนกระจกไอ้หรือว่าปลูกเลยก็ได้เพราะว่า มันโตทุกฤดูอยู่แล้วอะเอาเหรอเอาไปให้กันเทอร์เนี่ย ไม่รู้โอเคค่อยว่ากัน นอนเลยเราทำทุกอย่างเสร็จสิ้นละ ราตรีสวัสดิ์นะ พรุ่งนี้แดดดี เราได้อ่าสูตรทำโคสลอมา ยอดเยี่ยม นอนละ วันที่สิบห้าในฤดูกาลผีนะครับ วันนี้ได้เงินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่มายองเนสเนี่ย โอ้โหสองร้อยแปดสิบห้ามายองเนสทองนะครับ เอกอีเอกเอก หนึ่งห้าห้าห้าขาดอีกสี่ร้อย สวัสดีที่รักฉันรู้ว่าเธอเพิ่งเริ่มต้นกับการเป็นชาวไร่ฉันเลยอยากให้คำแนะนำนิดหน่อยนะ เอ่อพืชส่วนใหญ่โตแค่ฤดูกาลเดียวเมื่อฤดูร้อนมาถึง พืชในฤดูใบไม้ผลิจะตายทั้งหมดเพราะฉะนั้นวางแผนที่ดีล่ะ คุณยายเอเวอรีนขอบคุณมากครับยาย จัดไปเลย เอ้ย แซลมอนเบอร์รี่ เอาเว้ยของฟรีมีหรือจะไม่เอา เราได้ถั่วเพิ่มแล้ววันนี้เอ่อดอกแจ๊สใกล้ใกล้งอกแล้วครับ เราต้องรีบทำไปนี่แล้วล่ะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะผึ้งผึ้งที่เลี้ยงผึ้ง ต้องรีบลงไปให้ลึกกว่านี้จะได้แร่เหล็กมาเวลารดน้ำทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องไปเติมน้ำอีกรอบแน่เลย ดูท่าละ แล้วไปรดซ้ำทำไมอ่ะ เปลืองน้ำอย่างโคตร มันฝรั่ง ตะกี้เหมือนจะได้เบิ้ลมาปะเดี๋ยวผมไปซื้อมันฝรั่งมาปลูกเพิ่มแล้วกันนะปุ๋ยมันจะได้ไม่หายไปนะครับเราจะได้แบบใช้ให้มันคุ้มๆถ้าปล่อยให้มันหายไปเนี่ยเดี๋ยวปุ๋ยมันจะ เออโรยแล้วเสียไง เรามีตังค์พอสำหรับทำบ่อแล้วโอเค ค่อยว่ากัน วันนี้เราจะลงเหมืองเหมือนเดิมป่าวะ หรือว่าตกปลา เออลงเหมืองดีกว่า เพราะว่าเราตกปลาบ่อยมาก part นี้ตั้งแต่แรก วันนี้มีวันเกิดใครไหมก็ไม่รู้ ลองไปดูข้างล่างแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ ไปดูปฏิทินข้างหน้า มี quest มาแล้ว อยากได้ catfish ท้องถิ่นมากจนเริ่มจะคุกคามพันธุ์อื่นแล้ว ถ้าคุณสามารถตกมันมาให้ผมได้สักหนึ่งตัวจะเป็นการช่วยผมครั้งใหญ่เลย เอ่อ catfish ได้มาตอนฝนตกไม่ใช่เหรอ จะทันเปล่าวะเนี่ย ช่วงนี้ไม่มีวันเกิดใครนะครับ สวัสดีกัต สวัสดีครับผม ใช่ผมรู้เรื่องราวคนแถวนี้เยอะเลย นี่อาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการเป็นพันเอ่อบาร์เทนเดอร์ก็ได้ แต่บางทีผมก็ได้ยินมันมากเกินไปเหมือนกัน โอเคสวัสดีมานี่ hunter ตัวน้อยปรับตัวได้แล้วครับ การล่าไข่มันสนุกมากเลยว่าไหม ปีหน้าเธอไม่โชคดีแบบนี้แน่ จัดไป ไม่มีของอะไรมาให้อาบิเกลด้วย เอ่อ สัปดาห์นี้เรายังไม่ได้ให้อาบิเกลสักอย่างเลย ขอ นี่ครับห้าอัน โอเค เรียบร้อย ไปไปคุยด้วยหน่อยแล้วกันนะ ยินดีต้อนรับ ถ้าคุณกำลังมองหาเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วก็คุณมาถูกที่แล้ว สวัสดีเล็กซ์ ทำอะไรเพื่อน ฉันเคย โอเค มันไอ้นี่ตัวเองครับ กำลังอวยตัวเองอยู่ ผมมีของบริจาคอีกแล้วครับผม ของคนแคะเหมือนจะไม่ค่อยเยอะนะ ผมเอาไว้ อ่าไว้ตรงนี้ก็ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็เมล็ด เมล็ดนี่ถือว่าเป็นของโบราณ วางไว้ข้างๆนี้แล้วกัน ของรางวัลครับ เอาได้พิมพ์เขียว Ancient Seed โอ้โห เอาไปปลูกเลย Ancient Seed เนี่ย ขอกระเทาะหน่อยนะคลิน ยังไม่มีเงินมาอัปเกรดอุปกรณ์สักที เอาได้ของใหม่ว่ะ จัมโบไรคืออะไรกัน โอ้โห โคตรเกลือ อันนี้ก็ของใหม่ อ่า ไม่เกลือละ อาราไมผมเอาของบริจาคแล้วครับ มีแต่ของมาใหม่ทั้งนั้นเลย โอ้โห ได้รางวัลสองอัน ดูดิรางวัลคืออะไร อ่า standing กับ Starfruit Seed ปลูกในฤดูร้อน โอเค ฤดูร้อน ทำไมมีอันเดียวอะ อยากได้เพิ่มอะ เดี๋ยวเราจะลงไปตกปลาที่เหมืองชั้นยี่สิบนะครับ สวัสดีแพม สวัสดีแซม <laughs> แฮงเหรอ ไงชาวไร่ มีชื่อ ผมมีชื่อนะครับผม บังอาจเรียกกันชาวไร่ ไม่ให้เกียรติกันเลย โอ้ แซลมอนเบอรี่ นี่แน่ รื้อออกมาให้หมด อย่างน้อยก็กินได้ครับ แล้วก็เห็นอะไรแวบๆ ตะกี้ตอนทางเดิน อ้า แครอท เออว่ะ เราสามารถหาแครอท seed จากแถวนี้ได้ ให้ลีนัทดีกว่า ลีนัทชอบ เป็นของขวัญที่ดีมากเลยขอบคุณ เย่ ลงเหมืองครับผม มา กิ่งไม้ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ เอ้ย โอ้โห เกือบ อุ้ยอุ้ยนี่แหละตัวโหด เอา โดนนะ โอ้โห โหดแค่ตอนแรกอะ เอ้ย stonefish ไอปลานี่แพงมาก ปลารูปร่างประหลาดเหมือนก้อนหิน เออตอนนี้เรามีของกินอะไรบ้างวะ โอ้อยากตกปลา แต่ว่าค่อยมาแล้วกัน เออ เรารีบเคลียร์ให้ถึงชั้นที่ยี่สิบห้าครับ เฮ้ย แมลง ชิบ ชิบหายละ ชิบหายละ โอ๊ย ทางเดียวกัน ทางเดียวกันไปด้วยกัน อย่า โอ๊ย โอ้โห ดูมันเล่น เฮ้ย เจอเห็ด อันนี้บริจาคได้ เฮ้ย อย่า อย่าเกลือ ขอร้อง เอาเจอ ชั้นที่ยี่สิบห้า โอเค กลับบ้านก่อนแล้วกัน เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ คือตัวอะไรวะ คือตัวอะไรอ่ะ เออ มีตัวแบบนี้ด้วย จริงๆ มันเพิ่งจะสามทุ่มเอง เรามีแรงเหลือที่จะทำอย่างอื่นนะครับ งั้น ผมกินอะไรสักหน่อยแล้วกันนะ เมล็ด ancient ผมจะปลูกตรงไหนดีวะ เอ้า แล้วผมนั้นเก็บจอบไปหมดแล้ว เอ๊ะ เอาจอบอยู่กับตัวนี่วะ หลอนอะไรอ่ะ มันฝรั่งวางตรงนี้นะครับ แครอทถ้ำแปดอัน เดี๋ยวเราขุดตรงนี้เลย หก เจ็ด แปด โอเค ตรงนี้แหละ อืม แล้วก็สำหรับ เอ่อ ancient ยังไงดีอะ โอเค ไว้ตรงหน้าต้นไม้เราดีกว่า เออ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เราครับ แล้วก็ปลูก ancient ไป เนี่ย เรียบร้อย โอเค วันนี้น่าจะเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวว่าเราไปซื้อของมาปลูกเพิ่มวะ แถวนี้มันจะได้เสมอกัน เออ ผมขุดไว้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราซื้อมาอีกแปลงแล้วกันนะ เออ ไม่ได้นอนหรอก <laughs> มัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ เอาไปก่อน ได้ใช้อยู่แล้ว โอ้ ลืม มา โค เออ โอเค พรุ่งนี้อากาศสดใส การต่อสู้เลเวลสอง ทำ elixir ได้แล้วครับ อืม พันแปด ได้จาก ของที่เราขายได้เนี่ย ราคาดีมาก แล้วก็ปลานี้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ขายได้แพงโคตร โอเค เรียบร้อย เอกเอกเอก let's go ถึงเพื่อนบ้าน ผมหวังว่าคุณจะมีความสุขกับบ้านใหม่ของคุณนะ ที่ผมเขียนจดหมายมาถึงคุณ เพราะผมจะแจ้งให้ทราบว่าที่ร้านของผมได้นำปุ๋ยมาวางขายแล้ว ทำไม ทำไมคุณไม่ลองแวะมาดูหน่อยล่ะ คุณอาจสนใจซื้อมาสักถุงก็ได้ ขายตรงยันหน้าบ้านเลย โอ้ต้นไม้เยอะมาก จะเสร็จกี่โมงเนี่ย สิบโมงปะ น้ำหมดอีกแล้ว โอ้ สวัสดีครับ โปเตโต้ เกรวี่ เอามันฝรั่งตรงนี้เก็บได้อีกแล้ว โอ้โห รัวๆรัวๆไอ้ต้นนี้มันบังแปลงผักเราแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมตัดทิ้งแล้วกัน น้ำหมดละต้องไปตักอีกรอบ ชิบหาย เก้าโมง งานเราเสร็จสิบโมงจริงด้วยตอนเช้า เอ้ยสามพันแล้ว เราจะอัปเกรดขวานหรือว่าอัปเกรดค้อนก่อนดี อ่า pickaxe นะครับ รู้สึกว่า pickaxe ดีกว่าว่ะ เพราะเราต้องลงเหมือง ฉะนั้นช่วงนี้เราก็ไปตกปลาก่อน โอเคเรียบร้อย โอ้โหกว่าจะเสร็จ มา เราคงไม่ปลูกเพิ่มแล้วครับ เพราะว่า <laughs> แค่แค่นี้ก็ไม่ทันละ แล้วก็เผา copper เพิ่มด้วยเลยละกัน ฝนไม่ตกเราจะตก catfish ยังไงวะ catfish มันเป็นปลากลางคืนเหรอ เดี๋ยวนะผมขอเช็คแป๊บ catfish คือปลาแม่น้ำ เราจะต้องตกตอนฝนตกปกติถ้าจำไม่ผิดนะ เรามีอันนี้เอาไปกระเทาะนะครับ อันนี้ไปให้ hunter อันนี้ไปบริจาค อันนี้ด้วยอันนึง อันนี้ด้วยอันนึง หมดแล้ว แล้วก็อันนี้มีอันไหนต้องบริจาคเนี่ย อ่า มีเห็ด เอาเราเอาอันนี้ไปด้วย ไว้กินตอนตกปลานะครับ จะได้ไม่เป็นลมเป็นแล้งไป โอเค เดี๋ยวผมลงไปข้างล่าง ไปฟาร์มต้น salmon berry ด้วยครับ โอ้โห มันออกไม่กี่วันนะ salmon berry อ่ะ ฉะนั้นเรารีบเก็บดีกว่าครับ เอาไปทำประโยชน์ได้ คุณหนู มีหมวกอะไรขายบ้าง หมวกกันเดิม เคยเห็นละ โอ้ย หัวหอม เพียบเลย เก็บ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  เก็บดี รออะไรอ่ะหาแล้วเหลืออีกสี่ชั่วโมง รีบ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  <laughs> ยัง ยังจะแวะ โอเค ได้ละ ได้เวลาไปแล้วครับสวัสดีแซม ทำอะไรเพื่อน สวัสดี โอ้ ดีใจจังที่ได้เจอ ดีใจเหมือนกัน ไว้เจอกันนะ มา ผมเอาของบริจาคแล้ว ขยันปะล่ะ โอเค เรียบร้อย เอ่อ อัปเกรดอุปกรณ์นะครับ เรามี copper เราจะ อ่า อัพ pickaxe โอเค เจอกัน เอ้ย กระเทาะด้วย อืม เกลือ อบิเกลอยู่ไหนนี่ เฮ้ย ออกมาแล้ว นี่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  อบิเกลเอาไหม บอกเราหน่อยสิว่าเราควรมันไปทำอะไร เอาไม่ชอบเหรอ นึกว่าชอบ อารมณ์ไม่ค่อยดี โอ้โห ให้ของผิดนิดเดียวอารมณ์ไม่ดีเลย โทษที รับภารกิจครับ เรามีภารกิจ catfish สองอันแล้วนะ เอา เหตุการณ์ สวัสดีครับ ร้านพีแอนยินดีต้อนรับ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับ คู่แข่งมอริส อ่า ผู้จัดการโจจ้ามาร์ทมานะครับ อืม <laughs> Attention please มารับนี่ไปเลยครับทุกท่าน คูปองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากร้านโจจ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไงครับ มีใครสนใจไหม แน่นอนดิลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ไม่สนใจกันได้ยังไง <laughs> เดินออกจากร้านกันไปเลยเหรอ แต่ แต่ แต่ฉันขายราคานั้นไม่ได้นี่นะ มันจะขาดทุนเอานะสิ เห็นลูกค้าเดิมๆหนีไปแบบนี้คงจะทำใจยากสินะครับ แต่คุณโทษพวกเขาไม่ได้หรอกนะ ในเมื่อบริษัทโจจ้าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเห็นเห็นแบบนี้ และอีกไม่นานทั้งเมืองก็จะยอมรับมัน มีขิงก่อนจาก เอาข่าตะไคร้มาด้วยสิ เฮ้ย จะเดินออกมาทำไมอ่ะ หวัดดี คุณเจ้าของฟาร์มเดลนี่เองใช่ ผมเองแหละ อ่า ลุงเขา เอาเฮลันดิสไหม ชอบไหม ฉันจะถือว่าเป็นความใจดีของเธอแล้วกันนะ ไม่ชอบเหรอ เราซื้อนี่มาห้าอันนะครับ โอเค ใช่ไหม เราเพิ่งเก็บโบริโต้มาวันนี้ห้าอัน แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกทิวลิป อ่ะ อีกสักห้าต้นแล้วกัน เดี๋ยวนะ เราซื้อโปเตโต้มาอันเดียวเองเหรอ นึกว่าซื้อมาห้าละ โอเค ประมาณนี้ มีที่ว่างพอสำหรับ อ่า ตกปลาอยู่มั้ง การออกกำลังกายก็สนุกดีนะ อย่ามองนะ ตอนนี้ฉันหน้าแดงแล้วเหงื่อท่วมตัวเต็มไปหมดแล้ว อ่า แขนของฉันมันแข็งแรงแล้ว แต่ขาของฉันยังต้องฝึกอีก <laughs> ฝึกขาเหรอ โอเค สี่โมงเย็น ได้เวลาเลิก อ๋อ แล้วเขาก็มาล้อมวงคุยกันอ่ะ มี อ่า copper หนึ่ง แล้วก็ นี่เนี่ย ควอต โอเค นี่เลย เอาไป เรียบร้อย เคลียร์ช่องนะ เป็นการเคลียร์ช่อง เอ้ย มารุ เออ มารุ ชอบของที่เรามีอยู่ไหมเนี่ย สวัสดี เอานี่ไหม <laughs> ให้ฉันเหรอ ฉันจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ใจร้ายจังวะ คนแถวนี้ทำไมเขาใจร้ายขนาดนั้นนะ ดูหน่อยดิ ของที่ไม่ชอบ โอ้โห เอาไปขายได้นะ ต้องการสเตอร์เจียน ขอเลย โอ้โห ปลานี่อีกแล้ว ปลาอะไรนะ ลืม กระพงปากแดง ไม่ใช่ ปลากด ปลากดหลวง เคยโดน เขาเรียกว่าอะไรนะ เมี่ยงมันเหรอ ต่อยตอนเด็กๆแม่งเจ็บโคตร เอาสักสองทุ่มแล้วกันนะ เดี๋ยวย้ายที่ไปตกทะเลสาบข้างล่างครับ ข้างล่างฟาร์มเรา โอเคเรียบร้อย บูเฮดอีกแล้ว พี่เกลยังเป่าขลุ่ยอยู่อีกเหรอ เอ้ยหวัดดีทำอะไรอ่ะ เซบาสเตียนชอบอะไรวะ เราเคยเอาอะไรให้อ่ะ ยังไม่เคยเหรอ ต้อง ต้องลองดูสินะ งั้นลองเอา เดฟโฟดิลไหม เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้จะกินครับ ไม่ชอบแน่เลยวะ ดูหน่อย ของที่ไม่ชอบ โอเค ไม่ชอบเดฟโฟดิล เราแวะเข้าร้านเหล้าบ่อยมาก เพราะว่า มันรวมพลอยู่ตรงนี้ครับ คุยกันให้หมด สวัสดีเชน สวัสดีลีอา ว่าไงคุณเพื่อนบ้าน เราทั้งคู่ต่างก็อาศัยอยู่นอกเมือง แบบนี้มีความหมายหรือเปล่านะ ก็ ก็ไม่มีหรอกนะ จริงๆแล้วมันก็ มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ เป็นอะไรอะฮะ เราเคยให้อะไรเชนไปวะ อ่ะเราเคยให้ปลาไหมครับแล้วมันไม่ชอบ โอเค เดี๋ยวนะลองดูคลินดิ เราให้อะไรคลิน ของที่เกลียด copper ทั้งที่ทำงาน ทำงานเกี่ยวกับของพวกนี้อยู่นะ ลองเอาชับให้ไหม เอาไหม <laughs> ถอนหายใจเฉย น่าจะไม่มีแล้วนะ ไปดีกว่า โอ้ river jelly เอ้ย นี่ของดีนะ ไม่เกลือ ไม่เกลือ โอเค ปลากระพง ปากเล็ก ไปดีกว่า โอเค ตรงนี้เราจะปลูกดอกไม้นะครับ ดอกทิวลิป ไม่ใส่ปุ๋ยด้วยขี้เกียจ แล้วก็ potato ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ นอนดีกว่า พรุ่งนี้อากาศเป็นไง แดดอีกแล้ว ไม่ไง ภารกิจไม่เสร็จหรอก ถ้าแดดออกทุกวันอย่างเงี้ย โอเค เฮ้ย การทำฟาร์มเมื่อวานก็ถือว่าผลผลิตดีอยู่เหมือนกัน ได้มาพันกว่าบาท